กราบสวัสดี ครูบาอาจารย์สายธรรม สัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ ด้วยความเคารพนอบน้อม วันนี้ข้าพเจ้าจะมาขอแชร์ประสบการณ์ที่ข้าพเจ้าส่งเรื่องไปนั่นก็คือ มีผู้คนมาติดหนี้ข้าพเจ้าเป็นจำนวนเงินหลาย ล้าน แล้วก็เก็บเงินยาก อยากจะทำยังไงก็ได้ให้เก็บเงิน นี้ได้ควรทำอย่างไรนะคะ ข้าพเจ้าก็ได้ สรุปธรรมะ3บท แล้วก็สวดฟอกจิต ทางเบื้องบนได้บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามกฎแห่งกรรม บุคคลเหล่านี้ที่มาเอาทรัพย์เราในชาตินี้ คือคนที่เราเคยอุดหนุนช่วยเหลือเอาไว้ และเรานั้นก็เคยติดค้างกันเอาไว้ในชาติที่แล้วเขาเลยมาเอาคืน วิธีแก้ไขก็คือต้องสร้างความดีใหม่ ให้ กับสาธารณชนอย่างตั้งใจ แล้วความดีใหม่เหล่านี้ก็จะมาค้ำหนุนให้มีทรัพย์หมุนเวียน แล้วก็จะมีทรัพย์เข้ามามากมายกว่าทรัพย์ในอดีตนั้น และเรานั้นก็ไม่ควรยึดติดกับหนี้กรรม มันจะทำให้เราติดกับดักของมาร ถ้าเรามัวแต่จะยึดกับทรัพย์กรรมนี้ ทรัพย์ใหม่ๆก็จะไม่เข้ามา เราจงวางใจให้ได้ ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการใช้หนี้กรรมไป และตั้งใจสร้างทานบารมีใหม่ตามกำลังของเรา ทางเบื้องบุญแจ้งว่าหากเราไม่สูญเสียทรัพย์เหล่านี้ไป ท้ายที่สุดแล้วก็จะเกิดอันตรายกับตัวข้าพเจ้าและครอบครัว เช่น เกิดอุบัติเหตุ เกิดอุทกภัย อัคคีภัยต่างๆ และท่านบอกว่าให้ ทำธุรกิจที่ปราศจากกิเลส หลังจากนั้นทรัพย์สินของข้าพเจ้าก็จะไหลเข้ามาเอง เข้ามาเพื่อที่จะให้เราจัดสรร เอาไปทำความดี เอาไปทำประโยชน์ต่อไป ในส่วนคนที่เป็นหนี้เราก็จะมีคนที่ทุกข์ยากลำบากไม่มีเงินที่จะมาคืนเราในชาตินี้ แต่ให้เราคิดว่าชาติหน้าเขาก็จะต้องมาเป็นคนรับใช้ของเรา เป็นคนรับใช้ของลูกหลานของเราอย่างแน่นอน หรือชาติหน้าเขาอาจจะต้องมาเป็นพี่ชายของเรา คอยดูแลเลี้ยงดูเราก็ได้ ทุกอย่างนี้เป็นกฎธรรมชาติ เป็นกฎแห่งกรรมที่จะต้องทำความเข้าใจ ส่วนบุคคลที่เป็นหนี้เราแต่เขามีความร่ำรวยอยู่แล้ว เรียกได้ว่าเจตนาของเขาไม่คิดที่จะมาคืนเงินเรา ต่อไปเขาก็จะหมดสิ้นทุกอย่างอยู่ดี ตายไปตกนรก เกิดมาเขาก็จะเป็นคนที่หากินลำบาก หรือต้องมาทำอะไรตอบแทนเราอยู่ดี คอยทำงานรับใช้เป็นคนรับใช้เราอยู่ดี กราบสาธุค่ะ